อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบจบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท ที ไอ จี สองสี่ อย่าลืม แอท ที ไอ จี สองสี่
ฟาบริซิโอ โรมาโน่ นักข่าวชื่อดังได้ออกมาเปิดเผยถึงคำพูดของคริสเตียโน โรนัลโด ซึ่งถือเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เขาตัดสินใจต้องการย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยักษ์ใหญ่แห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษในซัมเมอร์นี้ ตามรายงานจาก สปอร์ตไบเบิล เมื่อช่วงค่ำของวันเสาร์ที่ผ่านมาตามเวลาในประเทศไทย กองหน้าวัย สามสิบเจ็ด ปี ได้แจ้งแก่ต้นสังกัดว่าเขาพร้อมที่จะย้ายออกจากทีมในตลาดซัมเมอร์นี้ หากสโมสรได้รับข้อเสนอที่น่าสนใจ โดยสื่อต่างๆ พากันคาดเดาว่าเป็นเพราะเจ้าตัวต้องการลงเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้า ในขณะที่แมนยูทำได้เพียงการลงเล่นในถ้วยรองอย่างยูโรปาลีกเท่านั้น อย่างไรก็ตามโรมาโน่ได้ออกมาเปิดเผยเพิ่มเติม ผ่านช่อง YouTube ของตัวเองโดยระบุว่าสาเหตุสำคัญที่ทำให้โรนัลโดตัดสินใจเช่นนี้ เพราะเขารู้สึกผิดหวังกับสถานการณ์การเสริมทัพที่เกิดขึ้นกับสโมสร เขาผิดหวังมากๆกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โดยเฉพาะในตลาดซื้อขาย ผมเคยบอกว่าโรนัลโดนั้นรู้สึกประทับใจในตัวของเอริกเทนฮาก เขาเชื่อว่าผู้จัดการทีมคนนี้คือคนเก่ง และคนที่ใช่ในการเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่กับสโมสร แต่มันไม่ใช่แค่กับผู้จัดการทีมเท่านั้น สโมสร บอร์ดบริหารและเจ้าของทีม จำเป็นจะต้องแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนด้วยในตลาดซื้อขาย พวกเขาต้องเซ็นสัญญากับนักเตะใหม่ด้วย ผมชอบผู้จัดการทีมนะ ผมรักสโมสร แต่ผมไม่รู้สึกถึงความทะเยอทะยานเลย นี่คือข้อความที่มาจากคริสเตียโน โรนัลโด โรมาโน่ระบุ ฟูแล่มน้องใหม่ในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลหน้ากำลังให้ความสนใจยืมตัวเอริกไบยี่ปราการหลังตัวสำรองจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปเสริมทัพเพื่อเสริมแกร่งในแดนหลังซีซั่นหน้า แข่งวันยี่สิบแปดสร้างผลงานได้ไม่ดีนักกับการเล่นให้กับปีศาจแดง ฤดูกาลที่ผ่านมาลงเล่นไปเพียง แปด ครั้งเท่านั้น ซึ่งเป็นเกมพรีเมียร์ลีก สี่ นัด โดยที่ผ่านมาไบยี่ตกเป็นเพียงตัวเลือกสำรองต่อจากแฮร์รี่แม็กไกวร์ ลาเฟวาราน วิกตอร์ ลินเดเลิฟ และฟิลโจน แถมสโมสรยังตกเป็นข่าวว่าต้องการคว้าตัวลิซันโดมาร์ติเนสมาเสริมแนวรับเพิ่มอีกราย ซึ่งจะทำให้โอกาสของไบยี่ลดน้อยลงไปกว่าเดิมอีก จากที่ตกเป็นตัวสำรองอย่างต่อเนื่อง นั่นทำให้มีการคาดหมายว่าปีศาจแดงพร้อมจะปล่อยไบยี่ในช่วงซัมเมอร์นี้ แม้ตัวเขายังมีสัญญาอีก สอง ปี พร้อมออปชั่นขยายอีก สิบสอง เดือนก็ตาม นั่นทำให้สตาฟเจ้าสัวน้อยเล็งเห็นว่ากองหลังไอวอรี่โคสต์สามารถช่วยยกระดับทีมได้ จึงสนใจจะยืมเซนเตอร์แบ็กรายนี้ไปใช้งาน โดยต้องการระบุเงื่อนไขซื้อขาดรายนี้เอาไว้ด้วย อย่างไรก็ดี คาดการณ์กันว่าไบยี่ยังไม่คิดบอกลาโอลด์แทรฟฟอร์ดในซัมเมอร์นี้ เขาต้องการแข่งขันเพื่อพิสูจน์ตัวเองอีกครั้ง ให้กับนายใหม่อย่างเอริกเทนฮากได้เห็น ในการชิงตำแหน่งคืนในซีซั่นหน้านั่นเอง เผยกฎ ห้า ข้อที่เทนฮากตั้งเอาไว้ในการพาแมนยูสู่ความยิ่งใหญ่ ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในยุคใหม่ที่มีเอริกเทนฮากกุนซือสายเลือดดัตช์มาเป็นนายใหญ่คนใหม่ ที่ได้เรียกนักเตะกลับมาฝึกซ้อมตั้งแต่ช่วงปลายเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาแล้ว โดยซันสปอร์ตสื่อกีฬาชื่อดังในอังกฤษรายงานว่า นอกจากกำหนดเวลาซ้อมใหม่ ให้ทุกคนมาเริ่มตั้งแต่ เก้าโมงแล้วนั้น สื่อรายงานอีกว่ายังมีกฎอีกมากราวๆ ห้า ข้อในสนามซ้อมที่เอริกเทนฮากเป็นคนตั้งขึ้นมา ซึ่งนักเตะทุกคนต้องพยายามปรับตามให้ได้อย่างดีที่สุด เพื่อโอกาสในการติดทีมตัวจริงนับจากนี้ ประกอบไปด้วย หนึ่ง ห้ามจ่ายบอลออกข้างหรือออกหลัง และจะถูกให้ออกจากสนามหากไม่สามารถจ่ายไปข้างหน้าได้ สอง นักเตะทุกคนต้องปรับปรุงความฟิตส่วนตัว และภาษากายที่ไม่เหมาะสมจากซีซั่นที่แล้วให้ได้ สาม ห้องแต่งตัวจะต้องเป็นหนึ่งเดียวกันไม่มีแยกกลุ่มอีกต่อไป สี่ เยาวชนทุกคนจะได้รับโอกาสขึ้นสู่ชุดใหญ่ ร่วมกับบรรดาผู้เล่นชุดใหญ่ ห้า ค่าเหนื่อยแพงเป็นเพียงตัวเลข และไม่ใช่ตัวเลือกในการคัดเลือกนักเตะลงสนาม ฟอร์มในสนามซ้อมเท่านั้นคือหลักเกณฑ์ เอริกเทนฮากผู้จัดการทีมคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีความเชื่อมั่นมากขึ้นในเรื่องของการคว้าตัวลิซานโดมาร์ติเนสกองหลังอาร์เจนไตน์ของอาแจ็กซ์ ฟาบิซิโอ โรมาโนนักข่าวอิตาเลียนกูรูตลาดซื้อขายรายงานว่าลิซานโดแจ้งกับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมแล้วว่าตนเองต้องการย้ายไปเล่นในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลหน้าจึงตัดตัวเลือกเหลือแค่แมนยูไนเต็ดกับอาร์เซนอลและหวังว่าต้นสังกัดจะยอมปล่อยตัวเองย้ายทีม ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าแมนยู ยื่นข้อเสนอขอซื้อลิซานโดไปให้อาแจ็กซ์พิจารณาแล้วตัวเลขใกล้ถึงหลัก สี่สิบ ล้านปอนด์ ตอนนี้รอเพียงแค่คำตอบจากทีมดังฮอลแลนด์ว่าจะยอมรับข้อเสนอหรือไม่ เทนฮากเจ้านายเก่าของลิซานโดมีความเชื่อมั่นมากว่าจะสามารถดึงตัวเซนเตอร์แบ็กทีมชาติอาร์เจนตินมาร่วมงานกันที่โอลด์แทรฟฟอร์ดในตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้ได้ แม้ก่อนหน้านี้จะเคยให้ความสนใจโยเรนทิมเบอร์เซนเตอร์แบ็กอีกคนของอาแจ็กแต่โอกาสดึงกองหลังดาวรุ่งทีมชาติฮอลแลนด์ดูจะยากกว่า เวลาเดินหน้าชีวิตถอยหลังของคริสเตียโน โรนัลโด การตัดสินใจอำลาทีมของคริสเตียโน โรนัลโดเป็นข่าวที่ไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจเท่าไหร่นัก เมื่อนักเตะสักคนวัยใกล้เลิกเล่นฟุตบอล จะมองหาความสุขในการเล่นฟุตบอลแบบที่ตัวเขาปรารถนา หลายคนมองถึงการกลับบ้าน กลับไปยังจุดเริ่มต้นอาชีพของตน หลายคนมองถึงการย้ายไปเล่นในลีกระดับรอง ปิดฉากสวยๆกับการรับเงินก้อนใหญ่เป็นการส่งท้ายอาชีพ หลายคนมองว่าตัวเองเป็นวันแมนคลับอยากจบชีวิตที่ได้ชื่อว่าหนึ่งชีวิตหนึ่งสโมสร แต่สำหรับโรนัลโดเขาอยากมองหาความสำเร็จอีกครั้ง คำว่าตลอดไปไม่มีจริงในสารบบชีวิตไม่มีอะไรที่ไม่เลิกลา สัจธรรมที่แท้จริงอยู่ที่ใครจะเข้าใจและยอมรับได้มากน้อยแค่ไหน โรนัลโดเคยลั่นเป้าหมายว่าเขาอยากเล่นในระดับสูงให้ได้ถึงอายุ สี่สิบ เป็นวัย สี่สิบ ปีที่อยากทะยานไปจุดสูงสุดเท่าที่จะทำได้ ก่อนจะกลายเป็นดาวค้างฟ้าของวงการฟุตบอลตลอดไป ซึ่งแน่นอนถึงวันนี้แม้ว่าเขาจะเลิกเล่น เขาก็เป็นตำนานของยุคสมัยอยู่แล้ว เคียงข้างกับเลโอเนลเมสซี่ศัตรูที่รัก หากไม่มีอีกฝ่ายเป็นแรงกระตุ้น บางครั้งเขาอาจจะไม่พยายามอยากเก่งขึ้นเรื่อยๆมาจนถึงตอนนี้ก็เป็นได้ การตัดสินใจที่จะเลือกย้ายไป ด้วยเหตุผลที่ว่าอยากประสบความสำเร็จเป็นเหตุผลที่เข้าใจได้ เมื่อณวันนี้แมนยูไนเต็ดไม่ได้อยู่ในจุดที่จะตอบโจทย์เขาได้อีกต่อไป การจากลายูเวนตุสมา ต้องการปรับโครงสร้างการเงินของทีมด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า และการกลับมาสู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็มาจากหัวใจล้วนๆ เมื่อแมนซิตี้ยื่นข้อเสนอมาให้รอคอยอยู่แล้ว เพื่อทดแทนความผิดหวังการได้ตัวแฮร์รี่เคน แต่สุดท้ายเมื่อคนประหนึ่งผู้เป็นพ่ออีกคนในชีวิตโทรมาคุยด้วยตัวเอง และเมื่อได้คิดถึงความสัมพันธ์อันดีงามเมื่อเก่าก่อน ก็ไม่อยากทำร้ายใจกัน การกลับบ้านเก่าหลังคาแดง คือทางเลือกที่อาจไม่ใช่ทางเลือกที่ดีที่สุดในแง่ของโอกาสประสบความสำเร็จแต่ก็นับว่าดีต่อใจ มากกว่าการเป็นนักเตะหน้าใหม่ของทีม หลังคาฟ้าร่วมเมืองเดียวกัน หนึ่งฤดูกาลผ่านไปโรนัลโดยังเป็นหัวใจหลักในแนวรุก ยี่สิบสี่ ประตูในทุกรายการ มีความทรงจำมากมาย เขายังคงรักษามาตรฐานของตัวเองเอาไว้ได้ แต่กับภาพรวมของทีมมันกลับไม่เป็นเช่นนั้น ผลงานล้มเหลว ทั้งที่ลงทุนไปทะลุร้อยล้านปอนด์ในปีก่อน ทีมต้องการความเปลี่ยนแปลงชนิดที่ว่ายกโครงสร้างกันใหม่หมดตั้งแต่ผู้บริหารมาจนถึงทีมงานในสนาม คนที่ใช่ในเวลาที่ผิด อาจจะพอนิยามช่วงเวลานี้ของโรนัลโดได้ในระดับหนึ่ง ในวัย สามสิบเจ็ด ปี เขาอยากเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จ ไม่ใช่ส่วนหนึ่งของทีมในอนาคต เพราะเวลาของเขามันเหลืออีกไม่มากแล้ว ประกอบกับเมื่อเขาเห็นแผนงานการเสริมทัพที่ยังไม่คืบหน้า แม้ตลาดการซื้อขายจะเหลือเวลาอีกเกือบสองเดือนก็ตาม ยิ่งทำให้เขาหงุดหงิดใจมากขึ้น เมื่อทีมอยากประสบความสำเร็จแต่ไม่มีอะไรให้เห็นด้วยการกระทำ ข่าวการลาทีมจึงเป็นสิ่งที่เข้าใจได้ว่า สัญญาที่เหลือ สิบสอง เดือนนี้ จะมีมูลค่าเท่าไหร่ ถึงทำให้การย้ายทีมเกิดขึ้นได้ ซึ่งยังไม่รวมที่ว่าเทนฮากจะเป็นคนที่ใช่ของแมนยูไนเต็ดหรือไม่ ต้องให้เวลาในการพิสูจน์ผลงานเท่านั้น การเลือกล้างโรนัลโดเอาไว้กับทีม เป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ด้วยปัญหาที่ตอนนี้มีให้แก้ในทุกตำแหน่งในทีม ตั้งแต่โกสำรองที่ต้องหาใหม่ ไล่ไปถึงแนวรับ กองกลาง มีเพียงหน้าเป้าคนเดียวที่ไม่ต้องเสริมทีมอย่างน้อยก็ในตลาดรอบนี้ ถ้าเก็บเขาไว้ได้กับทีมต่อไป ที่ผ่านมาดาร์วินนูเยสคือทางเลือกที่พวกเขาคาดหวัง แต่ก็ว่างเปล่าเมื่อนักเตะเลือกย้ายไปยังอลิเบอร์หนึ่งตลอดกาล ถ้ารอบนี้เสียกองหน้าหมายเลขเจ็ดคนนี้ไปอีก ปัญหาก็จะเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งเรื่องทันที หนึ่งสัปดาห์ต่อจากนี้จะเป็นสัปดาห์สำคัญมากสำหรับแมนยูไนเต็ดว่าพวกเขาจะตอบสนองการกดดันครั้งต่อไปของนักเตะคนสำคัญของทีมได้มากน้อยแค่ไหน เมื่อปีซีซั่นฤดูกาลใหม่ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว แต่ยังไม่มีอะไรคืบหน้าชัดเจน เป็นสถานการณ์ที่ช่างท้าทายบอร์ดบริหารและทีมงานของแมนยูไนเต็ดมากเหลือเกิน การตัดสินใจที่จะเกิดขึ้นในช่วงเวลานับจากนี้ ว่าการเลือกของพวกเขาจะเลือกเป็นทิศทางใด และผลการเลือกจะออกมาเป็นอย่างไร เพราะเวลาเดินหน้าไม่มีหยุด เส้นทางอาชีพของโรนัลโด้ก็นับถอยหลังลงไปทุกที และนั่นคือเหตุของการมองหาสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองของเขาบนวัย สามสิบเจ็ด ปี